สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะการใช้ Osmo Action 4 นะคะ ซึ่งเป็นกล้องตัวใหม่ล่าสุดของ Dji Osmo Action นะคะ หลังจากที่เอาไปใช้เนี่ยมีความรู้สึกหลายอย่างที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าเห็นคอนเทนต์ที่อยู่ในเพจ I Will Travel Around The World ใช่ไหม ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นการถ่ายทำด้วยกล้อง Action Cam ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นไง เดินป่า ดำน้ำ ปีนเขาวิ่งมาราธอน ตัวนี้อยู่ เหตุผลทำไมถึงตัวนี้อยู่ เพราะว่าน้ำหนักเบา แล้วก็มันเล็ก เห็นปะมันเล็ก มันใส่กระเป๋าได้นะคะ เรื่องของความอึดถึกทนเนี่ย Action Cam เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ ตอนงาน test product ของ Big Camera เขาก็พาอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยไปลงเรือใช่ป่ะ วันนั้นเนี่ยก็ได้ดำน้ำนะ แต่ว่าเป็นแบบดำแบบเขาเรียกว่าผิวอะผิวน้ำอะไปตามถ่ายน้อง mermaid นะ ก็ความรู้สึกก็คือว่ามันไม่ได้ลึกมากเนี่ย การโฮกล้องต่างๆเนี่ยมันก็บังคับง่าย ความแตกต่างกับ Action 3 เนี่ยนะคะ การดำน้ำได้ลึกขึ้น โดยที่เราไม่ต้องใส่เคสเลยนะคะ ไปแบบเปล่าๆแบบนี้ได้เลยอย่างเงี้ยลงได้ 18 เมตร เวลาที่เราลงน้ำเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแบบไอ้คราบน้ำใช่ป่ะที่จะมาติดเลนส์อะแต่ตัวเนี้ยมันสามารถเคลียร์น้ำออกได้ไว แล้วทำให้เวลาเราถ่ายปุ๊บเนี่ยไอ้พวกหยดน้ำต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมารบกวนเราเท่าไหร่ พอไป test ในทะเลแล้วเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดว่า เอ้ยมันใช้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้เคสเลย กล้องบางตัวเนี่ยเวลาจะลงน้ำใช่ป่ะมันก็จะต้องแบบมีเคส มีความแบบหนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะกดเนี่ยมันจะแข็ง แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องใส่เคสเนี่ยเวลาเรากด record อะไรอย่างเงี้ยมันเร็วแล้วมันง่ายด้วย อีกอันนึงที่ได้ test คือเรื่องของระบบการสั่น การสั่นดีมาก ตอนนั้นที่เราไปลงเรือโดนัทเนาะที่มันมีสปีดโบ๊ทลากอะ่ะ มันสั่นแบบ jerk มากอะ่ะ ความรู้สึกของคนคือตัวแทบจะหลุดออกมาจากไอตัวโดนัทแล้ว แต่ว่าพอดูในภาพเนี่ยระบบการสั่นดีมาก มันไม่ได้สั่นมากอ่ะ มันทำให้เวลาคนดูเนี่ยรู้สึกไม่เวียนหัว อันนี้ก็คือข้อดี เขาก็จะมีชื่อว่า 360 Horizon Steady นอกจากที่จะลงน้ำแบบสปีดโบ๊ทแรงๆแล้วเนี่ย บางคนที่เขานำไปงานวิ่ง งานวิ่งเนี่ยเราจะต้องวิ่งตามถ่ายนักวิ่งใช่ไหม ซึ่งเขาวิ่งเร็ว Action 4 เนี่ยทำได้ดีมาก ความแตกต่างระหว่าง Action 3 และ Action 4 ก็คือว่าเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยจะใหญ่ขึ้น เวลาถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเรื่องของแสง เรื่องของสี และเรื่องของความคมชัดเนี่ย Action 4 เนี่ยทำได้ดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ ความ bright ของตัวแบบต่างๆเนี่ยสีผิวของคนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดูสวย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของความเข้มเราสามารถปรับ sharpen ได้ด้วย แล้วแต่ว่าเราอยากจะปรับแบบขนาดไหน บางคนก็อาจจะชอบแบบเข้มๆหน่อย บางคนก็ชอบน้อยๆหน่อย อันนี้ก็สามารถที่จะปรับได้เหมือนกันนะคะ เซ็นเซอร์ใหญ่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ
สองกล้องนี้เราตั้งค่าเท่ากันหมดเลยนะคะ ทาง Action 3 แล้วก็ Action 4 นะคะ
ไปค่ะ
เห็นความแตกต่างว่า Action 4 มันสีชัดกว่า รู้สึกว่า Angle มันจะกว้างกว่าด้วยเนาะ Angle ของ Action 4อะค่ะจะกว้างกว่า แล้วก็รู้สึกผิวเราขาวใส โอเค นี่ก็จะเป็น test กล้องหน้านะคะ เวลาเราหันกล้อง flip มาเราก็จะเห็นหน้าตัวเองก็เหมาะสำหรับงาน Vlog นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่า Action 4 เนี่ยภาพดูคมคมขึ้น แล้วก็ ความเคลียร์ของหน้าเนี่ยเคลียร์กว่านะคะ
อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีก็คือเรื่องของ Quick Release ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราจะถ่ายแนวตั้งและก็แนวนอนเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ เอาตัว Quick Release แปะเข้าไปข้างใต้แบบนี้ แล้วก็อยู่ไม่ว่าจะเขย่ายังไง กล้องเราก็จะอยู่ติดกับ stick แบบนี้นะคะ บางคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนเอาอุปกรณ์ออก หรือว่าเปลี่ยนตัวจับต่างๆเนี่ย Quick Release ก็แค่กดแค่นี้เอง การตอบโจทย์ของกล้องตัวนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะต้องถ่ายทั้งแนวนอนแบบนี้ แล้วก็แนวตั้งแบบนี้ การที่เรามี Quick Release มันช่วยให้เราสามารถที่จะ flip กล้องได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าต้องใส่นี้ใส่เคสก่อน อันนี้ก็คือกันรอยต่างๆนะ แล้วก็สามารถที่จะ ติดแบบนี้เป็นแนวตั้งได้เลย นี่ ง่าย easy สะดวกมาก
เรื่องของไมค์ค่ะ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ใช้มาแล้ว
ไม่ดี ไม่ดีดีทำไมถึงเสียงดี เพราะว่ามันมีไมค์รอบทิศทางมี 3 ด้านด้วยกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถเก็บเสียงจากแบบตัวสัมภาษณ์ข้างหน้าก็ได้ หรือว่าคนที่พูดข้างหลังก็ได้เหมือนกันนะคะ ยืนยันว่าเสียงดีมาก
สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา test กล้อง Dji Osmo Action 4 นะ ที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง Action 3 กับ Action 4 ว่าจะมีความแตกต่างยังไงบ้าง เห็นความแตกต่างชัดไหม
อันนี้คือเดินตามเฉยๆปุ๊บอันไหนลองวิ่งตามสิ
<laughs> อันนี้คือเราวิ่งตามกันอยู่นะคะ เป็นไงคะ มีความแตกต่างกันไหมระหว่าง2อันนะ ต่างกันนิดหน่อยเหรอ
ข้างขวามันดู ข้างขวามันดูสว่างแต่ข้างซ้ายดูคมกว่า
อ่าซ้ายคือสี่
อ๋อใช่ เลนส์มันกว้างกว่า
ใช่เลยมันกว้างกว่าอันนี้น่าจะ f 2.8
อันนี้เราตั้งทุกอย่างพร้อมเท่ากันหมดเลยนะคะ
อันเนี้ย
ใช่
ก็คือตั้งก็คือเป็นอะไรนะ 2.7K
30 เฟรม
30 เฟรม แล้วก็เป็น
แล้วก็
Horizon Balancing แล้วเดี๋ยวลองดูเสียงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกัน เวลางานของเราก็คือถนัดมากในการต้อง vlog เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องหน้าสำคัญมากๆเลย คิดว่าไมค์ก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับตัว Action 4 อ่ะ ลองหมุน
Action Cam ที่เคยใช้มาเนี่ยบางตัวมันจะมีปัญหาเรื่องของต้องใช้แบตหลายก้อน แบตหมดไวเครื่องร้อน คือถ่ายไปสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมตัวแบตเนี่ยมันร้อนบางตัวมันแบบร้อนแบบร้อนมากอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับ Action 4 คุมอยู่ค่ะ เรื่องของอุณหภูมิต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อน มันสามารถที่จะถ่ายแบบนานๆได้ต่อเนื่องกัน ตอนนั้นไปมาเลเซียเนาะก็คือใช้แบตก้อนเดียวอยู่ได้ทั้งวัน การถ่ายของเราก็คือถ่ายทุกชั่วโมงอะถ่ายทุกที่
ตลอดเวลา
ถ่ายทุกที่ที่เราลงไป แต่ปรากฏว่าเฮ้ย ปรากฏใช้แบตก็ใช้ก้อนเดียว ความเจ๋งของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าชาร์จแบบไวได้ สมมติว่าเฮ้ยแบตเราใกล้จะหมดแล้วทำยังไงดี เราก็เสียบ power bank เลย แล้วก็ใช้เวลาแค่ 18 นาทีใช่ไหม มันก็ขึ้นปื๊ดขึ้นมาเป็น 80% เลย ถ้าเราไม่ได้พก power bank เราพกตัวชาร์จของ DJI ก็ได้ มันสามารถใช้แบตในตัว และสามารถที่จะเสียบเป็น power bank เสียบมือถือก็ได้ หรือว่าเสียบชาร์จอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน เราเห็นไม้ stick แบบนี้ใช่ไหม ความยาวประมาณนี้ แต่ว่ามันสามารถยืดได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันยืดได้โห มันยืดได้ประมาณเมตรครึ่งเลยใช่ไหมล่าสุดเนี่ยรุ่นอื่นยังไม่เคยทำได้รุ่นนี้เราสามารถทำเป็น invisible stick ก็คือการลบไม้ออกจากเฟรมได้ โดยแอปพลิเคชันของ DJI Mimo นะคะอ่ะตอนนี้ถ้าเราถือ stick ยาวๆเนี่ยเราสามารถไปแก้ในแอปได้ก็คือไม่ต้องเห็นไม้แล้ว แล้วก็ถือถ่ายได้เลย มาดูเรื่องของหน้าจอกันบ้าง หน้าจอของAction 4 เนี่ย มัน touch screen ได้ค่ะ แล้วมันง่ายสำหรับคนที่ทำ Vlog เพราะว่าเวลาเราหมุน flip กล้องปุ๊บ เราก็จะเห็นหน้าตัวเองเลย แล้วก็เวลาถ่ายอยู่อยากจะหันกลับไปก็ flip นอกกว่าแบบนี้ กล้องมันก็จะมีจอ 2 จอที่แสดงผลทั้งหน้าและหลังด้วย แล้วก็เรื่องของการ touch screen ต่างๆ อันเนี้ยก็ง่ายเปลี่ยนโหมดต่างๆ จากหน้าจอง่ายมาก ถ้ามาในเรื่องของ Adventure Combo เนี่ย ก็จะมีทั้งเรื่องของแบต 3 ก้อน ไม้ stick มี Quick Release แล้วก็มีตัวชาร์จด้วย แล้วก็มีกล้องด้วย ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
16,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาสำหรับ Combo Set นะคะ สำหรับใครที่เป็นสาย production แล้วก็ชอบเกรดสีนะคะ ในนี้เนี่ย Action 4 มีโหมด D-Log M 10 บิตด้วยนะคะ เป็น range สีที่กว้างขึ้น แล้วเราก็สามารถแต่งสีได้อย่างสนุกมากขึ้น สีตุ่นๆหน่อยนะ เราก็เอามา grading สี หรือว่าใครที่อยากจะทำเป็นแบบว่าcinematic อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะสนุกสนานเพิ่มขึ้นได้ค่ะ โดยภาพรวมของ Action 4 นะคะ หลังจากที่เราได้ test แล้วก็สัมผัสแล้วเนี่ย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เรามาก เรื่องของการกดปุ่มเดียวเราได้ภาพเลย แล้วก็นอกจากนี้ยังถ่ายภาพนิ่งได้ด้วย หลายๆคนบอกว่า เอ้ย จะต้องพกของไปหลายชิ้น พกทั้งมือถือ พกทั้งกล้อง สุดท้ายเนี่ย พอเราเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นภาพนิ่งก็สามารถที่จะถ่ายภาพได้มุมกว้างสวยงาม เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเลนส์155 องศา อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เรา flip กล้องมาเห็นทั้งจอหน้าและจอหลังเลย มันก็ง่ายสำหรับการทำ Vlog เสียงชัดเจน ไม่จำเป็นที่จะต้องถ่ายภาพเก่ง เราก็สามารถทำคอนเทนต์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ชอบความ action ชอบความอึดถึกทนและความง่าย แนะนำเลยสำหรับ Osmo Action 4 ค่ะ